นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง ดวงใจท่านชีค ตอนที่หนึ่ง สาวน้อยหน้าหวานนามว่าการะเกด ครึ่งหลับครึ่งตื่นอยู่บนเก้าอี้ผู้โดยสารเป็นเวลาเกือบสิบชั่วโมงกว่าที่นกเหล็ก ลำนี้จะเดินทางไปถึงจุดหมายปลายทาง เสียงประกาศเตือนผู้โดยสารว่ามาถึงจุดหมายปลายทาง สาวน้อยก็เมื่อยจนอยากจะมุดเข้าที่นอนโดยเร็ว ที่นี่คือเมืองแห่งทะเลทราย ที่ที่ซึ่งการะเกดต้องเดินทางมาติดต่อธุรกิจแทนผู้เป็นป้า ทั้งที่ก่อนหน้านี้ราซอฟ พ่อค้าเพชรที่ขายเพชรพลอยเดินทางไปติดต่อซื้อขายกับป้าของเธอเอง แต่ครั้งนี้เธอกลับมาเพียงคนเดียว เพื่อมาต่อรองธุรกิจกับพ่อค้าที่แก่คราวพ่อแถมยังอ้วนลงพุง เธอไม่ชอบพ่อค้าคนนี้ เขาเป็นพวกเฒ่าหัวงู ชอบส่งสายตากรุ้มกริ่มมาให้เธอบ่อยๆ การะเกดไม่ชอบใจเลย แต่ เธอแค่อยากเจรจาธุรกิจให้เสร็จๆ เพื่อที่เธอจะได้รีบกลับประเทศให้เร็วที่สุด หญิงสาวกวาดสายตาไปรอบๆตามทางเดินที่เธอเดินออกมา พร้อมกับผู้โดยสารหลายๆคนที่เดินกันขวักไขว่ ป้าของเธอบอกว่าจะมีคนมารอรับเธอที่สนามบิน ให้เธอมองหาป้ายชื่อของตัวเองเอาไว้ นั่นไง เธอเห็นป้ายชื่อของเธอแล้ว หญิงสาวฉีกยิ้ม หญิงสาว ฉีกยิ้มกว้างที่ดูไร้เดียงสาไปทางผู้หญิงวัยกลางคนที่สวมชุดสตรีชาวอาหรับดูภูมิฐาน สวัสดีค่ะ ดิฉันเองค่ะ ที่ชื่อการะเกด หญิงสาวแนะนำตัวอย่างสุภาพด้วยภาษาอังกฤษให้กับผู้หญิงอาหรับที่ไม่ได้สวมชุด ไม่ได้สวมผ้าคลุมหน้า ดิฉันเคฟล่าค่ะ ท่านดาวซอฟให้มารับมิสการะเกดค่ะ เขาอยู่ที่โรงแรม ทั้งคู่จับมือและทำความรู้จักกัน เชิญทางนี้ค่ะ รถรออยู่ หญิงสูงวัยผายมือเชื้อเชิญ ให้เธอเดินตามไป โดยไม่รู้เลยว่ารอบบริเวณนั้นมีคนจับตามองทั้งคู่อยู่อย่างไม่วางตา กระทั่งทั้งคู่เดินไปที่รถลีโม่คันหรูที่จอดรออยู่ ไม่นานรถคันใหญ่ก็ขับเคลื่อนมาจอดอยู่ที่หน้าโรงแรมหรู ตึกนั้นสูงหลายสิบชั้นชนิดที่การะเกดต้องเงยหน้ามองชนิดคอตั้งตรงเลยทีเดียว ทางนี้ค่ะ เคฟราแตะแขนหญิงสาวเบาๆเป็นเชิงเตือน การะเกดเพิ่งเคยออกนอกประเทศเป็นครั้งแรก เธอจึงตื่นเต้น เธอหันมายิ้มแหย่ๆให้เคฟราก่อนจะเดินตามไป โดยมีพนักงาน ลากกระเป๋าของเธอนำไปก่อนหน้านี้แล้ว สองสาวขึ้นลิฟต์ที่มีตัวเลขเรียงรายจนการะเกดอลานตา พลางคิดว่าเธอจะเจรจาและรีบกลับประเทศให้เร็วที่สุด ติ๊ง ถึงแล้วค่ะมิส เชิญค่ะ เคฟราพาการะเกดเข้ามาที่ห้องพักสุดหรู ทั้งห้องถูกตกแต่งด้วยของหรูหราราคาแพง กลิ่นหอมอ่อนๆ พาให้ผ่อนคลายอารมณ์ เคฟราเดินนำเธอให้เข้ามาที่ห้องด้านในสุด หญิงสาวก้าวเท้าเดินตามเข้าไปหยุดอยู่ตรงทางเข้า ส่วนเคฟราแยกตัวออกไปยืนอยู่ตรงมุมของห้อง การะเกดพบว่าด้านในมีโต๊ะไม้ตัวใหญ่ตั้งอยู่ บนโต๊ะมีอาหารเตรียมไว้หลายอย่าง ส่วนเครื่องดื่มก็มีทั้งน้ำเปล่าและไวน์ซึ่งแช่เย็นอยู่ในถังไม้ ซึ่งดูไม่แปลกเท่าที่ควร แต่ราซอฟ และแล้วตาเฒ่าราซอฟก็เดินเข้ามา ขณะที่การะเกดมองชายคนนี้เหมือนจิ้งจอกเฒ่า แต่ราซอฟกลับมองเธอเหมือนขนมหวาน ราชอฟ ราซอฟฉีกยิ้มกว้าง ทำให้ ทำท่าทางดีใจก่อนจะผายมือ ทำท่าทางเหมือนยินดีที่ได้เจอเธอ สวัสดี ยินดีต้อนรับครับ มิสการะเกด ผมดีใจจริงๆที่คุณเดินทางมาพบผมที่นี่ เศรษฐีเฒ่ากล่าวก่อนจะยื่นมือออกไปเป็นสัญญาณการทักทาย ค่ะ ยินดีเช่นกัน การะเกดตอบออกไปตามมารยาท ก่อนจะยื่นมือออกไปเพื่อสัมผัสมือของอีกฝ่ายเป็นการทักทายตอบ เธอจะชักมือกลับ แต่ยังช้ากว่าอีกฝ่ายที่กลับดึงมือของเธอมาจูบที่หลังมือนุ่มๆนั้นเสียแทน การะเกดตกใจ จะรีบชักมือกลับ ทำให้ตาเฒ่าเศรษฐีไม่พอใจแต่ยังคงสีหน้าไม่พอใจนั้นเอาไว้ได้เพียงนิดเดียว ลาซอฟเชื้อเชิญให้หญิงสาวรับประทานอาหารกับตน ไม่นานทั้งคู่ก็จัดการอาหารที่อยู่ตรงหน้าจนอิ่ม เพราะหญิงสาวรู้สึกหิว เพราะตั้งแต่ออกจากประเทศไทยมาเธอแทบไม่อยากทานอาหารบนเครื่องเอาเสียเลย เธอยกน้ำเปล่าขึ้นดื่มจนหมดแก้ว ไวน์สักแก้วไหมครับ มิสการะเกด ตาเฒ่าราซอฟเอ่ยถาม หญิงสาวเงยหน้า เห็นท่าทางและสายตากุ้มกิ่มแล้วจึงรีบปฏิเสธ แน่ละ เธอไม่ชอบตาเฒ่าคนนี้ และแน่ละ เธอไม่ชอบเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ยิ่งเห็นสายตานั่น เธอก็ยิ่งรู้สึกอึดอัดใจ ไม่ละค่ะ ดิฉันไม่ชอบดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และคำตอบนั้นทำของสาวน้อย ทำให้ตาเฒ่าพ่อค้าจอมหื่น นึกไม่พอใจขึ้นมาอีกระลอก แต่ทว่าการะเกดไม่ทันได้เห็นอากัปกิริยาที่ไม่พอใจนั้น ทานอาหารอิ่มแล้ว งั้นเรามาคุยกันเรื่องสัญญากันเลยดีไหมคะคุณราซอฟ การะเกดเอ่ยขึ้นอย่างใจร้อน เพราะเธออยากทำงานให้เสร็จโดยไว แล้วจะได้รีบกลับประเทศไทยเสียที เธอรีบเปิดกระเป๋า หยิบเอาซองเอกสารสีน้ำตาลขึ้นมาวางที่โต๊ะอาหาร นี่ค่ะ สัญญาที่ป้าของดิฉันเตรียมเอาไว้ให้คุณเซ็น เธอจัดเตรียมเอกสารให้อีกฝ่าย โธ่ มิส จะรีบไปไหนล่ะครับ ใจเย็นๆก่อนก็ได้ ไอ้สัญญาเนี่ย ยังไงผมก็ต้องเซ็นอยู่แล้ว คุณอุตส่าห์ดันด้นเดินทางมาตั้งไกล ยังไงผมก็ต้องเซ็น อีกฝ่ายเอ่ยอย่างไม่อาณาทรร้อนใจ ผมว่าคุณไปพักผ่อนก่อนจะดีกว่า เดินทางมาไกลๆคงจะเหนื่อย ผมเองก็เตรียมห้องพักเอาไว้ให้คุณแล้ว เดี๋ยวผมจะให้เคฟล่าพาไปส่งก็แล้วกัน ตาเฒ่าพูดโดยไม่เปิดโอกาสให้การะเกดได้ปฏิเสธ แต่ไม่มีแต่หรอกครับ เอกสารพวกนี้ยังไงผมก็ต้องให้คนของผมตรวจสอบซะก่อนตามกฎหมาย มันยังเซ็นทันทีไม่ได้หรอก พรุ่งนี้เราค่อยคุยกันอีกทีนะครับ วันนี้คุณไปพักผ่อนให้หายเหนื่อยซะก่อนเถิด แล้วพรุ่งนี้เราค่อยคุยกัน ตาเฒ่าหื่นตัดบทก่อนจะรีบลุกขึ้นยืนเพื่อส่งแขก การะเกดกลับมาที่ห้องพักอย่างไม่สบายใจนัก นี่เอกสารจะต้องถูกตรวจสอบอีกหรือนี่ หญิงสาวคิดอย่างกังวลใจ เธอสำรวจห้องพักของเธอเงียบๆ มันงดงามมากตามสไตล์อาหรับ เธอเห็นกระเป๋าเดินทางของเธอวางอยู่หน้าตู้เสื้อผ้าก่อนจะถอนหายใจ ก็ดีเหมือนกัน เธอจะได้อาบน้ำพักผ่อน เพราะเธอเองก็เหนื่อยจากการเดินทาง อีกทั้งความร้อนและเวลา ที่ไม่ตรงกัน หญิงสาวจะต้องปรับตัว การะเกดมัวแต่คิดถึงเรื่องของสัญญา โดยไม่รู้เลยว่า จริงๆแล้วที่เธอมาที่นี่ เพราะความจริงที่ว่าป้าของเธอไม่ได้รักเธอมาตั้งแต่ไหนแต่ไร แต่จำใจต้องเลี้ยงจนกระทั่งเธอเรียนจบ และหวังว่าเธอจะช่วยปลดหนี้ จึงส่งเธอมาให้ตาเฒ่าจิ้งจอก จิ้งจอกเจ้าเล่ห์ที่ได้ชื่อราซอฟคนนี้ โดยที่หญิงสาวแสนซื่อ ไม่เคยรู้ตัวเลย จบแล้วนะคะ ดวงใจท่านชีคเนาะ ตอนที่เอ่อหนึ่งนะคะ ฝากติดตามรับฟังด้วยนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ตาด้วยเนาะ แล้วตาก็ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไป ตาฝากให้ทุกคนช่วยชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยเนาะ ตาจะได้มีเงินเดือนเอาไว้กินไว้ใช้นะคะ รักนะคะบุญรักษา